สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดู เอ บิว นะครับ เอ บิว หนึ่งต้นให้ผลผลิต มากแค่ไหนนะครับ หรือว่าผลที่ออกมาจะเยอะแค่ไหน อย่างหนึ่งนะครับ ผลจะเยอะหรือจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับ ความสมบูรณ์ของต้นนะครับ หลังจากสามปี ชุดนี้อายุเข้าปีที่สามนะครับ อ่าพอสามปีเนี่ยผลผลิตก็จะเยอะนะครับ เพิ่มขึ้นแล้วก็ขนาดผลนะครับ ถ้าผล นะครับ ติดผลไม่เยอะนะครับ ก็จะออกเป็นลักษณะของผลใหญ่ นะครับนี่คือผลใหญ่นะครับ เนี่ยครับดูนะครับผล ถ้าติดไม่เยอะนะครับ ก็จะ ผลใหญ่ นี่ ตรงนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ลูกต่อหนึ่งกิโล การออกดอกนะครับเนี่ย ดอกค่อนข้างที่จะติดเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็น ลูกใหญ่ นะครับ ดอกออกมาเยอะแต่ผลที่ติด ไม่ค่อยเยอะ แต่มันจะได้ลูกใหญ่นะครับ ส่วนนะครับต้นที่ออกดอกมาเยอะแล้วผลออกติดเยอะนะครับ ผลก็จะไม่ใหญ่เท่าที่ควร นะครับ อ๋อเจอลักษณะไอ้นี่นะครับ น่าจะหนอนเข้าไปไช นี่นะครับ มีร่องรอยหนอนไชแล้วก็ผลมันเยอะกิ่งมันก็เลยหัก ครับดูเรามาดูกิ่งที่หักอันนี้กิ่งที่ดีอยู่นะครับ ดูมีผลแล้วก็มีดอก ดูกิ่งที่หักนะครับ ผลน่าจะอ่าเฉพาะกิ่งนี้นะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบกว่าผลนะครับ กิ่งเล็ก นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผลเยอะ อันนี้คือนะครับ การติดผลเยอะนะครับ แต่ผลจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นะครับ ต้นนี้นะครับเอ่อไม่ค่อยติดผล เพราะว่าใบเขามีปัญหาเรื่องของไอ เพี้ยลงตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ มันก็พยายามรักษาตัวเองนะครับ ดอกมันก็จะออกมาเยอะๆอยู่นะครับ แต่ว่าผลไม่ค่อยติดเพราะว่าเพี้ย ครับเนี่ยเพี้ยกินใบอยู่นะครับ เราไปเราไปดูกันนะครับ ว่าต้นที่ให้ผลผลิต เยอะนะครับ ผลจะได้ประมาณสักเท่าไหร่ ต้นนี้ก็ติดลูกบ่อย ติดลูกดี นะครับ ในต้นนี้ก็ ผม ออกมาไม่เยอะนะครับ ต้นนี้นะครับ ผลนะครับ ผลติดเยอะนะครับ แต่นะครับผลไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่ต้นเดียวนะครับ เราได้หนึ่งเข่ง หนึ่งตะกร้า ตะกร้าใบนี้นะครับ ก็น่าจะอยู่ที่สิบกว่ากิโล นี่ต้นเดียวครับยังเก็บไม่หมด ผลก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่เมื่อกี้ผลใหญ่นะครับ คือทำไมได้เยอะ นี่ครับ ช่อหนึ่งนะครับ นี่กิ่งนี้กิ่งเดียวนะครับ ผล ห้าหกลูก นี่ช่อเดียวนะครับ ติด ก็คือถ้าถ้าผลมันเล็กเนี่ย มันก็จะติดค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่เราเก็บไปแล้ว แล้วก็ยังเหลือชุดที่ นะครับยังออก ยังรอเก็บอยู่ นะครับ ฝั่งนู้นนะครับ อืมกิ่งนะ นะครับ ก็คือนะครับ ถ้ามันติดเยอะ ผลนะครับ มันก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นะครับกิ่งตรงนี้ก็นี่ครับ ลูก ตัดยอดนะครับผมตัดยอดแล้วกิ่งห้อยถึงดินอันนี้ก็คือ อีกต้นหนึ่งนะครับเมื่อกี้เก็บไปได้ครึ่งตะกร้าเมื่อกี้ เพราะว่าลูกที่เหลือ ยังใกล้จะสุกอันนี้จะเป็น ก้นแหลมหรือหยดน้ำนะครับเวลาสุกเขาจะสุกจากปลาย ครับต้นนี้เวลาสุกก็จะสุกจากปลาย เข้าไปนะครับเหลืองเข้าไปที่หา ที่ขั้วไปตรงนี้จะสุกช้าสุด ครับตัวนี้ก็ได้ครึ่งตะกร้าดังนั้นนะครับผลผลิตนะครับเริ่มเยอะ นะครับเมื่ออายุประมาณสามปีแล้วก็ ถ้าผลไม่ใหญ่นะครับก็จะได้ผลเยอะ แต่ถ้าเรา แต่งนะครับกิ่งหนึ่งไว้ สองสาม ลูกนะครับกิ่งเล็กไม่ไว้เนี่ยมันจะได้ผลลักษณะของผลใหญ่ ผลใหญ่อย่างนี้นะครับ ก็คือต้นหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่ามันจะเล็กตลอดนะครับต้นนี้นะครับเดี๋ยว มาดูปีหน้านะครับ ผลใหญ่ๆเหมือนต้นนี้นะครับ ตอนออกมาแรกๆนะครับผลไม่ได้ใหญ่นะครับพออายุเยอะเนี่ยผลเริ่มใหญ่แล้วอย่างหนึ่งมันก็จะคัดเหลือกิ่งหนึ่งไม่กี่ลูกแต่ถ้ามันติดเยอะนะครับมันก็จะทำให้ผลมันจะเล็กชุดนี้ผมไม่ได้ขายนะครับเพราะว่าผมเอาไปทำต้นพันธุ์ นะครับพวกนี้ไปทำต้นพันธุ์เราไม่ได้ห่อ นะครับถ้าเราไม่ห่อผลเนี่ยปัญหาก็คือเนี่ยครับ นะครับเนี่ยแมงมันก็จะ ใช้นะครับผลไม้ตัวนี้ต้องห่อผลนะครับไม่เช่นนั้นแมงวันทองหรือผีเสื้อเนี่ยผีเสื้อบินมาแล้วนะครับพวกผีเสื้อพวกแมงวันทองเนี่ยก็จะเจาะผลได้ โอเคนะครับอันนี้ก็คือ พามาดูนะครับเอบิวนะครับว่าต้นหนึ่งนะครับให้ผลผลิตเยอะแค่ไหนนะครับ ให้ผลผลิตค่อนข้างเยอะนะครับต้นนี้ก็น่าจะ สิบห้ากิโลน่าจะได้ครับเก็บรอบแรกนะครับรอบหลังก็ยังมีผลเหลืออยู่นะครับโอเคนะครับ อ่าอยากดูเนื้อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับไปผ่าเนื้อแล้วก็ บอกเทคนิคในการเพาะนะครับผมโอเคครับฝากติดตาม YouTube ไปไม่เจอพันไม้ด้วยครับสวัสดีครับผม